แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะ ทำเป็นเก่ง คนอย่างเธอน่ารัก
น้องดา
พี่วาย
น้องดาเดี๋ยวก่อน น้องดา พี่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ น้องดาจ๊ะ น้องดารู้ใช่ไหมว่า แม่ของพี่แล้วก็น้าทิพย์เขาเลื่อนงานแต่งงานของเรามาให้เร็วขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ มันก็เป็นไปไม่ได้อะน้องดา พี่รักน้องดาแบบน้องสาวคนหนึ่งนะ ไม่ได้รักแบบคนรัก
ค่ะ ดารู้ค่ะ ดารู้ว่า ดา ไม่คู่ควรกับพี่วายแล้วอะค่ะ
น้องดา พี่รู้นะ ว่าน้องดาเสียใจ พี่ขอโทษนะจ๊ะ คือ พี่ยอมให้น้องดาโกรธแล้วก็เกลียดพี่วันนี้ ดีกว่าปล่อยให้ทุกอย่างมันสายเกินไปนะ
ค่ะ พี่วาย จะพูดแค่นี้ใช่ไหมคะ ดา ขอตัวนะคะ
เฮ้ยเอ้าน้องดา น้องดา
อุ้ย ลูกดาลูกดาเป็นไรลูก เป็นไรลูกอาชนาย พาลูกดาเข้าในเร็ว
ค่อยๆนะจ๊ะ
นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปเห็นฉันเป็นดอกไม้ริมทางหรือไงเหรอ
โถคุณตี้ฝ้ายไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะที่เห็นฝ้ายไปไปมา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 ไปไปอ่ะก็เพราะว่าฝ้ายเห็นว่าคุณตี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีพึ่งพาได้อะค่ะ
อย่า
งั้นตกลงรับฝ้ายเขาทำงานอีกรอบแล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้ นี่ก็หล่อนน่ะเล่นเอาของหล่อนน่ะขึ้นไปเก็บไว้บนที่พักแม่ครัวฉันแล้วนี่ยะ ดีดีแต่จะว่าไปเนี่ยนะหล่อนก็มาถูกจังหวะดีเหมือนกันนะฉันกำลังต้องการคนช่วยอยู่พอดีเลย
แสดงว่าร้านขายดีคนแน่นใช่ไหมคะ
ก็ทำนองนั้นแหละยะแต่ก็ มีอะไรมากกว่านั้นอีกนะตามฉันมาเรื่องมันยาว
ค่ะ
ฮัลโหลพี่เชิด นางฝ้ายอ่ะมันกลับมาทำงานที่ไลลาล่านี่แล้วนะ เออพี่ก็รีบๆมาสิ
คุณแม่ ดาเป็นอะไรไปอะคะ
ลูกเป็นลมมาจ้ะ แล้วทำไมจู่ๆถึงไม่สบายได้ล่ะเมื่อวานนี่ยังดูดีอยู่เลย อืมนี่นอนน้อยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืม ก็ไม่นะคะ
ถ้าอย่างนั้นแม่พาไปหาหมอไหมเขาจะได้เช็คร่างกายให้ละเอียดเลย
ไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวดาพักผ่อนอีกหน่อยก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
ไหวแน่นะ แม่ อาการอย่างนี้นะถ้าแต่งงานกับตะวายแล้วแม่คงคิดว่าแม่จะได้อุ้มหลานแน่ๆเลยเนี่ย ตะวาย ฝากน้องด้วยนะ
ครับ
นี่ ทำไมถึงคิดว่าจะจะไม่ห่วงลูกล่ะ ลูกอยู่กับตาวาย คิดมาก พูดเยอะไปดูลูกค้าเลยมานี่
ฮะ ใจฝ้ายแข่งขันเชฟดาวรุ่ง คิดผิดคิดใหม่ได้นะคะ
ฉันคิดดีถึงดีที่สุดละ ไม่มีใครเหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของไลลาลาซิตี้เท่ากับหลอดละจ้ะ
โอ้แต่ฝ้ายเพิ่งจะฝึกทำอาหารได้ไม่นานเองนะคะเมนูที่พอกินได้ก็มีไม่กี่อย่าง เชฟเก่งๆที่ร้านคุณตี้ก็มีตั้งเยอะนี่คะ
อืมนี่ไงพูดถึงเชฟพวกนั้นนะฉันขึ้นเลยไง ก็เพราะไอ้เชฟหล่อล่ำพวกนั้นไง อยู่ดีๆมันก็ทิ้งฉันไปอ่ะ พอมันได้ฉันแล้วมันก็ทิ้งไง
ไม่บอกไอ้ฝ้ายมันไปล่ะคะ ว่าที่ได้อะได้อะไร ก็จะมีมอเตอร์ไซค์กับทองอีกตั้งหลายบาทแน่
อีแววเสร็จแล้วแน่รู้ดีนะ มีทำมันก็ไปทำไป หรือจะไปกับพวกมัน หนังนี่นี่ เฮ้ย เอาเป็นว่าฉันส่งหล่อนกันแล้วกันรู้เรื่องนะ
แต่คุณตี้คะ คือ
มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์และการตลาดหล่อนต้องเข้าใจ นี่คิดว่าช่วยฉันหน่อยก็แล้วกัน หล่อนลองนึกดูนะเงินรางวัลตั้งห้าแสนนะยะแถมว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยได้เป็นพิธีกรรายการอาหารด้วยนะ ชะนีหัวไวอย่างหล่อนเนี่ยนะฝึกอีกนิดหนึ่งนะรับรองได้เป็นแชมป์แน่ เชื่อฉัน ห้าแสนนะ
ฟ้าทลายโจรสรรพคุณแก้ไข้แก้หวัดแก้เจ็บคอรักษาอาการท้องเสียรักษาอาการท้องร่วง
ฉันจะฝึกหล่อนเองรับรองหล่อนสู้คนอื่นได้แน่
คุณดาจะแต่งงาน นี่ได้เราเราก็จะทิ้งขว้างกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ
เธอควรอยู่ในที่ของเธอดีแล้วอย่าเสอะเสนอหน้ามาเปรียบเทียบกับลูกดาของฉัน
กลับไปรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำซะ เลิกยุ่งกับฉันสักที
คุณอาคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับที่ผม ปรับเปลี่ยนแผนนิดๆหน่อยๆ
ไม่ใช่ว่า คุณคิดจะเปลี่ยนฝั่งนะครับ
ฉันไม่ยอมเป็นลูกน้องกระจอกกระจอกของแกไปตลอดนะไอ้โตมอน
ไอ้ฝ้ายมันเป็นอะไรของมันดูท่าทางแปลกๆ
สลับสูตรมั่วซั่วไปหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยมันหนักเครื่องไปหมดเลยรสชาติมันไม่เป็นอย่างที่มันเป็น
เจอเธอต้องสายหัว ก็ทำมัวจนเกินไป ชอบมาโม้ว่าเป็นใคร เธอน่ะร้ายฉันแอบรู้ แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีดูไม่ดีนะคะทำเป็นเก่งคนอย่างเธอน่ะรักฉันน่ะอ่านขาด แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันทีต้องอยู่ใต้บงการเพราะว่าฉันมันแน่กว่าเธออยู่แล้ว เจอเธอต้องสายหัว